สวัสดีครับ จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศที่สวนหลังบ้านผมนะครับ พอดีวันนี้ผมว่าง ก็เลยจะพามารีวิว อาจจะชมบรรยากาศไม่หมดนะครับ ค่อยทยอยชม ในคลิปต่อๆไป อันนี้คือ นี่หยังยายนึกนี่
อะไร
เฮ็ดนี่หยังนี่ เขาเรียกฟืนเนาะ
ฟืน ฟืน
ฟืนโดย เอา
ธรรมชาติ
ฟืนจากธรรมชาติ โดยเอาเศษไม้ยึด สวนหลังบ้านผมเนี่ยแหละครับ
มีประโยชน์เก็บความสะอาดก็ได้มีประโยชน์ ไม่ได้เผา
พอดีให้ยายอ้อยคนสวนประจำสวนผมนี่
จ้าไม่ได้เผาทิ้งจ้าใส่มีประโยชน์
ให้ยายอ้อยเนี่ยมาดูแลความสะอาด เศษ กิ่งไม้
ไอ้อ้อยมันทำดี
แห้งหญ้าแห้ง แทนที่จะเอา กิ่งไม้ ทิ้งนะครับ
มันได้ทิ้งเลยมีประโยชน์
ก็มา ทำเป็นฟืนเนาะ
จ้า
นี่ที่ยายนึก กำลังทำอยู่นี่เป็นฟืน นะครับ
ประโยชน์
อันนี้ที่ สวนหลังบ้านผมนะครับนี่ ใช้เป็นฟืน
ที่ไปถอดเลยมาแต่วัดเลยว่าไปเอามาฟืนมา
เศษไม้ต่างๆอันนี้มาแต่วัดเนาะ
จ้ามาทำเลยขยันน่ะ กลัวมันแดด
ขอบคุณยายนึกหลายๆที่มา
จ้า
ซอยเฮ็ดความสะอาด
ขอบคุณที่บริจาคฟืนขอให้สุขภาพแข็งแรง จะร่ำรวยสวยขึ้น หล่อขึ้น
ธรรมดาหล่ออยู่แล้วเนาะ
ธรรมดาหล่ออยู่แล้ว ขอสุขภาพเนาะ
สวน
ก็รวยก็รวยอยู่ก็รวยก็อีก <laughs>
อันนี้คือ
ก้มอวยพร
บรรยากาศ
อวยพรของยายเนื้อด้วยนะ
ของสวนผู้ใดเนาะเว้า
สวย
<laughs> แน่ยายนึกนี่
สวนน่าชมมีทุกอย่าง
สวนใคร
ของอาจารย์สาครมหาหิง
<laughs>
ของดร.สาครมหาหิง
วันนี้ว่างก็เลยมา รีวิว
มีดอกไม้มีผลไม้ทุกอย่าง
ครับ
อาหารการกินมีหมดกบปลาหอยก็มี
ค่อยดูไปเรื่อยๆ
ดอกไม้มีผักหลายชนิด
นะครับ ดูไปเรื่อยๆ
ก็
จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ พอดีวันนี้ผมว่าง พอดีคนสวน
น่าชมสะอาดดีสวยดีจัดสวยยังไม่ทันเสร็จหมดดอก
นะคนสวน คนสวนมี
จะปลูกอะไรนะ ข้างอะไรก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวไม่ลูกคุณครูสาครเขาจะปลูกอะไรเนี่ยเขาทำ เดี๋ยวค่อย
ทำไปเรื่อยๆ
ชมบรรยากาศในครั้งต่อๆไปนะครับ พอดีคนสวนของเราต้องขอบคุณน้าอ้อย แล้วก็ แม่
เพื่อนของสาครนั่นแหละ สมนึก
สมนึกนะครับ ที่มาดูแล สวนของเรา สวนของเราน่าอยู่ สวนพอเพียง
น่าอยู่
นะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับ จะนำเสนอคลิปดีๆ เกี่ยวกับ พืชผักสวนครัวเศรษฐกิจพอเพียง
แนะนำเสนอไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
มาชมดูได้
ครับ ยายนึกมีอะไรจะฝาก แฟน FC ไหมนี่
ฝากขอบคุณที่มา ดูแลที่มาชมที่ให้กำลังใจ <laughs>
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า